สดีจ้า คุณยายมารีวิว
เนี่ย
ที่พักนะคะ เพื่อนๆ เออ
นู่นมรกต หยกมรกตอันนี้ลิ้นมังกร
ยกมรกตปุ่น ดินมาก่อนนี่หยังเว้าถือบ่บุ
แม่ลิ้นมังกร
เออ ไปเอาเว้าไป
หยกมรกตอันนี้สุ่มตักเอาเงินเอาทอง
ตามเราล่ะแล้วแต่เราสิเว้า เออ เอา
เนี่ย
เว้าไป
เนี่ยมา
มันได้สไตล์แบบ ล้านนาเชียงใหม่ เออ
สวยมาก
สวยมาก สาธุ สาธุ สาธุมาก สาธุ สาธุ
ดูสิสวยมากเลย
สวยมากเลยคุณยายรีวิว
สวยมากดี
เออ คุณยายแล้วรีวิวไป
ดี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 มาก
เพิ่นแต่งดีดีเด้เพิ่นมัก
มาทางนี้ทางนี้ลูก
อืม คุณยายมาทางนี้พะสัน
นี่
นี่นี่อะไรล่ะ คุณยาย
คกสาก
โคตรสาก
คก คก
สากคืออะไร ไม่รู้จักคำว่าสาก
คกสากเห็นไหม
<laughs> มองมุมนี้ก็นั่งดีดีไหน เออ อะไรอีกคุณยาย
อะไรนี่
เออ คุณยาย เออ คุณยายอยากรีวิว
นี่ดูสิดูสิ
เออ
สวยมาก
สวยมาก
หัวช้าง
เออ
ดูสิสวย นี่นี่นี่กระโบงโบง โบงสมัยตั้งแต่
เออ ของอยู่บ้านเราก็มี คุณยาย ลางเที่ยอันของเรากับเฮาก็บ่มีดอก
คุณยายมารีวิวสระว่ายน้ำดูคุณยายมีความสุขหลาย เพิ่นละเพิ่นย่างไปเพิ่นก็เว้าไป เดี๋ยวเพิ่นก็ย่างไป เพิ่นไปทางไหนดีไปซ้ายไปขวาไปทางนี้ก่อน <laughs> อย่างหัวยายเอามาทางนี้เอา สวัสดีค่ะติเอาไหว้ไหว้แล้วเพิ่นก็ย่างเลาก็เว้าไป เอา ยายเรามีความสุขหลายเราเว้าเรารีวิวไปเราเว้าไปของเราเนาะเอา ความสุข ของคนแก่อ้าวมีความสุขหลายคุณยาย ความสุขมากมารีวิวนะคะ Country View Resort จ้าเพื่อนๆอุดรธานีนะคะเพื่อนๆ